สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้แอดมินจะมาเม้าท์มอยก่อนการฟาดปากกันครั้งยิ่งใหญ่ในศึกวันลุมพินีศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนี้นะครับศึกวันลุมพินี 68 จะมีคู่ชิงแชมป์แล้วก็คู่ประกอบรายการนะครับคู่สกัดดาวรุ่งมีอย่างมากมาย มีหลายคู่นะครับแอดมินก็พูดไปบ้างแล้วบางคู่ หลายคู่ก็ยังไม่ได้พูดนะครับวันนี้ก็จะพูดแบบกระชับกระชับแล้วก็เอาคู่ที่น่าสนใจก่อนเป็นหลัก คิกบ็อกซิ่งแบนตัมเวทเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสเจอกับอาราวดีลามาซานอฟ ทั้งสองคนเป็นนักมวยที่ถูกศึกวันลงโทษแบนไปนะครับก็ต่างกรรมต่างวาระ โดยเพชรทนงเจอในเรื่องของสารกระตุ้นนะครับก็โดนแบนไป1ปี ซึ่งก็ถือว่า1ปีของเพชรทนงนั้นเหมือนกับไม่ได้หายไปนะเพราะว่าก็ยังเห็นเขาเคลื่อนไหวตามการเคลื่อนไหวของนักมวยคนต่างๆที่เป็นเพื่อนเขายกตัวอย่างเช่นการซ้อมของเพื่อนๆอย่างเช่นน้องโอหรือว่าซุปเปอร์บอลเนี่ยก็จะมีเพชรทนงอยู่กับการซ้อมยังมีโผล่มาให้เราเห็นนะครับแล้วก็ยังอยู่กับการออกกำลังกายตลอดไม่มีปล่อยเนื้อปล่อยตัว ล่าสุดนี่ลงนวมซ้อมกับเสือแบล็คทอพาน49นะครับก็เรียกได้ว่าแกก๊อป cover สไตล์เคียมรันนาบติมาเลยอ่ะก๊อปแบบเกรด AAA เลยนะลีลาการชกสไตล์ลิงหลอกเจ้าเข้าไวออกไวนะครับออกหมัดโฉบเฉี่ยวไปมาโคตรดีเป็นสไตล์หมัดคิกบ็อกซิ่งที่เรียกได้ว่าแก cover มาได้แบบเทพโคตรๆอ่ะเห็นแล้วต้องชมในความสามารถเลยนะนี่คือนักมวยไทยคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าซึมซับรู้ไส้รู้พุงกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นอย่างดีในวงการส่วนอาราวดีลามาซานอฟนะครับที่ขึ้นไปแหกปากท้าทายโจนาธานเฮกเกอร์ตี้ก็ขอแสงรับประทานสักหน่อยนึงก็โดนลงดาบไป6เดือนนี่คืออดีตแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวททำให้การมาเจอกันของ2คนเนี่ยก็คือเป็น2อดีตแชมป์นะฮะน่าดูน่าชมมากๆเลยทั้ง2คนนี่ก็พ้นโทษแบนมานะครับก็มีความกระหายอยากจะฟาดปากใครสักคนหนึ่ง คันไม้คันมือนะครับถ้าเกิดใครชนะขึ้นมาก็ตามนะครับในคู่นี้ ก็อาจจะมีเส้นทางการทวงแชมป์คืนจากที่ตนเองเคยมีกลับคืนมาโดยเฉพาะเพชรทนงนะครับที่พอแชมป์โดนริบไปเนี่ยปัจจุบันนี้แชมป์ก็ไปอยู่กับเอลแฮกเกอร์ตี้ เพชรทนงก็ต้องหาหนทางตามเอาคืนแน่ๆนะฮะ มวยไทยแบนตัมเวทเสือแบล็คทอพาน49เจอกับเคียมรันนัมบติเป็นผลมาจากเคียมรันไม่ได้ชกกับกุหลาบดำนะครับจากการบาดเจ็บนิ้วของกุหลาบดำแล้วก็ถอนตัวไป ทำให้มีไฟนี้โผล่ขึ้นมาแบบเซอร์ไพรส์เร็วกว่าที่คาดคิดเป็นคู่ที่น่าดูสุดๆนะครับไม่มีแชมป์อะไรให้เดิมพันแต่ว่ามันมีความหมายมากๆมันมี story มีการล้างแค้นของเสือแบล็คเป็นตัวเดิมพันเลย จากการให้สัมภาษณ์มาล่าสุดของเสือแบล็คนะครับก็บอกว่าเคยขอเคียมรันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการล้างตาแต่ว่าเคียมรันนั้นไม่สนใจไม่ใยดีมาวันนี้ก็ออกมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วนะก็คือเรียกได้ว่าเคียมรันก็บอกว่าเสือแบล็คก็อยากแก้มือก็มาได้เลยเคียมรันเป็นนักชกในวันเล็กวันลุมพินีนะครับแต่ว่ามีฝีมือระดับในวันใหญ่อะ ความรวดเร็วว่องไวนะครับเร็วเป็นสไตล์โซนิกเม่นสายฟ้าหรือว่ามาริโอวิ่งเก็บดาวได้ ชื่อเคียมรันก็คือรันจริงๆนะรันแบบชนิดที่ว่าจังหวะอะไรต่างๆมันรวดเร็วไปหมดอะเหมือนกับอ่านทางคู่แข่งก่อนแล้วก็ชิงออกก่อนนะครับชิงหลบได้ก่อนชิงจังหวะทำได้ก่อน นักมวยไทยคนไหนถ้าจะมาเจอนะครับก็ต้องปวดหัวปวดกระบาลนะครับใครบ้าพลังอย่างเดียวไม่พอนะ หัวต้องคำนวณประมวลผลไปด้วยตลอดเวลา แล้วก็ต้องปรับความเร็วตัวเองให้ทันนะครับหรือว่าจะมีกลยุทธ์อะไรก็ตามแต่ให้เคียมรันมันช้าลงต้องบีบกระชับขอคืนพื้นที่อะไรก็ว่ากันไปต้องมีกลยุทธ์นะไม่งั้นต้อนไม่จนมุมเคียมรันถ้าชนะก็มีโอกาสขึ้น ONE ใหญ่ทันทีนะครับเมื่อจบไฟต์นี้ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าจะโชว์ฟอร์มสวยขนาดไหนแล้วก็จะมีบทโหดแบบมีใจปิดเกมเหมือนที่บอสชาตรีอยากเห็นไหม ส่วนเสือแบล็กนะครับศักดิ์ศรีนักชก ONE ใหญ่เนี่ยก็แพ้ไม่ได้ ถ้าจะมาแพ้ในไฟท์ที่ขอล้างแค้นเนี่ยแหมเรียกได้ว่าทุกอย่างมันจะสูญสลายไปหมดอะโอกาสที่จะได้เจอกันอีกทีอาจจะยากนี่ต้องเป็นไฟท์ที่พยายามยัดเยียดความปราชัยพ่ายแพ้ให้เป็นครั้งแรกในชีวิตการชกมวยอาชีพให้กับเคียมรันให้ได้ ซึ่งไฟต์นี้ในศึก ONE เนี่ยก็น่าจะเป็นไฟต์ที่เคียมรันนามาติน่าจะมีโอกาสเจ็บตัวหรือว่าแพ้มากที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ชกในศึก ONE มาก็อยู่ที่ว่าเสือแบล็กจะทำได้หรือเปล่านะครับน่าดูมากๆเลยนะครับคู่นี้บอกตรงๆมวยไทยฟลายเวทซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเจอกับก้องธรณีสอสมหมายเป็นไฟท์ที่ซุปเปอร์เล็กต้องชกนะครับก่อนที่จะไปชิงแชมป์มวยไทยแบนตัมเวทกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ที่สหรัฐอเมริกาในเดือนกันยายนยังสารวนอยู่ในฟลายเวทก่อนแล้วก็จะมีเวลาอีกทำน้ำหนักปรับตัวแล้วก็ฟิตซ้อมซึ่งไฟท์นี้นะครับซุปเปอร์เล็กก็บอกว่าอยากจะเจ็บตัวให้น้อยที่สุด ก็หมายความว่าอยากจะปิด job ปิดเกมน็อกไวๆนะครับหัวโจกอย่างซุปเปอร์เล็กเนี่ยถ้าเกิดในกติกามวยไทย ก็เสมือนกับว่าอนุญาตให้ติดอาวุธได้ครบมือ แต่ว่าจะจบไวเจ็บตัวน้อยๆหรือไม่นะครับคำตอบอยู่ที่ก้องธรณีด้วย นี่ก็เพิ่งขึ้น ONE ใหญ่ขึ้นมานะครับแล้วก็ไฟต์แรกของเขาเนี่ยอย่าเพิ่งมองว่าเขาปีนเกลียวมาเจอกับระดับแชมป์อย่างซุปเปอร์เล็ก แต่ถ้าว่าศึก ONE ประกบมาให้แบบนี้นะครับโอกาสแบบนี้มันก็หายากถ้าชนะได้ก็จะดังแล้วก็จะมีโอกาสท้าชิงแชมป์ในอนาคตไว ทุกอย่างมีแต่ได้กับได้นะครับถ้าแพ้ก็ได้ประสบการณ์ที่ดีเลยแหละ ซึ่งฝั่งก้องธรณีนะครับก็มีข่าวปรากฏออกมานะครับว่าซ้อมอยู่กับมนัสบุญจำนง อดีตเหรียญทองมวยสากลสมัครเล่นโอลิมปิกนะครับอาจจะมีเชิงหมัดงัดมาสู้กับซุปเปอร์เล็กอ่ะ ซึ่งซุปเปอร์เล็กก็ไม่อยากที่จะพลาดกับไฟต์นี้นะครับก่อนที่จะถึงไฟต์ใหญ่ไม่อย่างนั้นจะเสียหายเสียประวัติตัวเอง ถ้าพลาดท่าแพ้น้องใหม่ขึ้นมา ONE ใหญ่หมัดๆอย่างก้องธรณีเนี่ยก็เสียทรงไปเลยนะครับไอ้แฮกเกอร์ตี้เนี่ยอาจจะง้างมือรออยู่ ง้างที่จะรอจิ้มมือถือต้องมีพิมพ์โพสต์อะไรเหน็บแนมลงโซเชียลแน่นอนน่ะ โดยในขณะนี้แฮกเกอร์ตี้ก็ทำคลิป Road to ซุปเปอร์เล็กไปอยู่นะฮะส่วนซุปเปอร์เล็กก็ยังสาละวนอยู่กับ Road to ซุปเปอร์ก้อง ชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งที่ว่างนะครับรุ่นสตรอเวทพระจันทร์ฉายพีเกแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับอดีตแชมป์โจนาธานดิเบลล่า คู่นี้ในครั้งที่แล้วนะครับแชมป์ตอนนั้นก็คือดิเบลล่านะครับวันชั่งน้ำหนักตัวเนี่ย ค่าน้ำไม่ผ่านนะครับทำให้แชมป์กระเด็นซึ่งวันต่อมาเนี่ยถ้าเกิดค่าน้ำผ่านอาจจะชกได้อยู่เนี่ยปรากฏว่าเขาก็ป่วยขึ้นมาอีกอะทำให้ชกไม่ได้นะครับไม่ว่ากรณีใดก็ตามก็ต้องยกเลิกการแข่งขันไปแล้วก็กลายมาเป็นไฟต์วันนี้นะ คู่นี้มีความน่าสนใจกับฝั่งไทยก็คือพระจันทร์ฉายมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเอาชนะดิเบลล่าได้แชมป์คิกบ็อกซิ่งมาครองได้เนี่ย พระจันทร์ฉายก็จะกลายเป็นดับเบิลแชมป์พร้อมๆกันแบบที่สแตมหรือว่าลิเกียนเออร์เซล หรือแบบที่ปัจจุบันโจนาธานเฮกเกอร์ตี้ทำได้อยู่อ่ะ เป็นดับเบิลแชมป์2กติกามวยไทยและก็คิกบ็อกซิ่งนะครับ ดังนั้นค่าตัวของพระจันทร์ฉายก็จะ up ขึ้นมาอีกเยอะ พระจันทร์ฉายดูหล่อขึ้นอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดมี 2 เข็มขัดแชมป์อยู่กับมือ และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเลยก็คือ จะเป็นแชมป์เส้นที่ 3 ในเวลาเดียวกันณตอนนี้ของค่าย PK แสนชัยมวยไทยยิมของเสี่ยแขก นั่นก็คือจะมีแชมป์พระจันทร์ฉายกติกามวยไทยอยู่ แล้วก็แชมป์มวยไทยเฟเธอร์เวทที่ตะวันฉายได้อีกเส้นหนึ่งถ้าได้เส้นนี้นะครับก็จะกลายเป็นว่า พระจันทร์ฉายจะได้เส้นที่ 2 แล้วกลายเป็นเส้นที่ 3 ของค่าย PK จะช่วยเสริมบุญบารมีค่าย PK ให้โด่งดังขึ้นไปอีกอ่ะ โดยพระจันทร์ฉายเนี่ยหลังจากวืดการชกครั้งที่แล้วนะครับก็มีการบอกว่าซ้อมมาตลอด ก็ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับว่าเรื่องหมัดในกติกานี้เนี่ยทำความคุ้นชินมาอย่างดีศอกนี่ตอนซ้อมไม่ได้แตะไม่ได้ใช้เลย ส่วนฝั่งโจนาธานดิเบลล่านะครับชกครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าทวงสมบัติของตัวเองคืนน่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วค่าน้ำไม่ผ่านนะครับก็เข็มขัดกระเด็นไป สมมุติว่าถ้าเกิดเขาเอาชนะพระจันทร์ฉายได้แชมป์นี้กลับคืนมา เขาอาจจะขอโอกาสขึ้นชิงแชมป์กับพระจันทร์ฉายอีกครั้งก็ได้นะครับในกติกามวยไทย ขอโอกาสลุ้นดับเบิลแชมป์บ้างได้ไหม คู่นี้ก็ดูสูสีมากๆนะครับผมเอียงมาพระจันทร์ฉายนิดๆตามความได้เปรียบเจ้าถิ่นเสียงเชียร์น่าจะเยอะ แต่โจนาธานดิเบลล่านะครับถนัดกติกาคิกบ็อกซิ่งนี้มากกว่าก็จะได้เปรียบในข้อนั้นไป ส่วนคู่อื่นๆที่ผมอาจจะไม่ได้แพร่มมากนะก็เช่นการกลับมาของปกรณ์พีเคแสนชัยก็ความยิ่งใหญ่ในอดีตของเขานะครับเป็นนักมวยในยุคที่เรียกได้ว่าพอมาเห็นนักมวยยุค ONE ในปัจจุบันเนี่ยก็หาโอกาส comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่จะฟอร์มไหนไม่รู้ได้นะครับเพราะว่าไฟต์แรกกติกามวยไทยของศึก ONE ที่เขาจะต้องเจอเนี่ยเจอกับของแข็งอย่างลัฟฟี่โบฮิกจากฝรั่งเศส แล้วก็ยังมียอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับเจอกับคมวุฒิ FA Group 10 หมื่นโค้ชนายนะครับนักมวยยูทูบเบอร์ชื่อดังก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเจอกับไทสันแฮริสันนะครับที่หายไปพักหนึ่งหลังจากที่แพ้กุหลาบดำสจเปียกอุทัย ชาโดสิงห์มาวินเจอกับจิมมี่วีโน ชาโดก็มีคิวชกอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เตะคู่ชกตับตับตับแล้วก็ถูกใจบอสชาตรีได้โบนัสไป2เด้งล่าสุด ดูทรงแล้วน่าจะเป็นมวยปั้นของศึก ONE อีกคนนึงอาจจะมีหนทางขึ้นสู่ ONE ใหญ่อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็อาจจะกลายเป็นผู้ท้าชิงแชมป์มวยไทยคนถัดไปก็ได้ส่วนจิมมี่วีโนนะครับก็หายไปเกือบ2ปีไฟต์ล่าสุดก็แพ้นิคลาสลาเซนในเดือนตุลาคมปี 2022 กลับมาอีกครั้งไม่รู้ว่าจะเครื่องร้อนเครื่องฟิตเครื่องช้าอะไรขนาดไหนนะครับแต่ว่านี่ก็คือนักชก ONE ใหญ่นะในอดีตก็เคยปะทะขึ้นชิงแชมป์กับเพชรมรกตมาแล้ว อีกคู่หนึ่งป้อมเพชรพีเคแสนชัยเจอกับคู่ปรับเก่านะครับก็คือสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งป้อมเพชรเอาชนะสุริยันเล็กมาแบบสนุกดุเดือดนะครับแล้วก็ได้โบนัสไปนะครับ 350,000 ทั้ง2คนเลยณนาทีนี้นะครับสุริยันเล็กนี่ก็เนื้อหอมนะครับเป็นนักมวยที่ต่อยแพ้หรือว่าชนะต่อยแบบเมามันได้โบนัสตลอดอ่ะกลายเป็นนักมวยใน ONE เล็ก ONE ลุมพินีที่ดูดเงินจากบอสชาตรีแบบรัวๆทุกไฟต์นะครับ ตอนนี้ใครๆก็อยากจะเจอกับสุริยันเล็กนะเพราะว่าต่อยได้สนุกดูเดือดแพ้หรือชนะก็มีโอกาสได้โบนัสไปทั้งคู่ เอาละอีกไม่กี่วันนะครับ อดใจรออีกนิดเดียววันลุมพินีครั้งที่ 68 ก็จะมีทั้งมวยชิงแชมป์มวยที่หลายๆคน comeback กลับมา รวมถึงมวยสกัดดาวรุ่งนะครับ ก็มีให้หลากหลายอารมณ์แน่นอน แฟนมวยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ